ชื่อปังปอนค่ะ หนูอยู่พะเยาค่ะ แต่ตอนนี้อยู่เชียงใหม่ค่ะ เสริมจมูกครั้งแรกค่ะ มองดูแล้วจมูกไม่ค่อยมีมิติค่ะ อยากได้สันขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ แบบธรรมชาติค่ะ ไม่ได้สูงขนาดนั้น ไม่ได้พุ่งปี๊ดขนาดนั้นค่ะ
อืมก็เน้นปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ค่ะ รู้จักมาจาก TikTok บ้าง แล้วก็มีเพื่อนมาทำค่ะ เพื่อนของเพื่อนอีกที ใช่ ก็เลยลองมาปรึกษาก่อน แล้วก็หมอก็ให้คำแนะนำที่ดีค่ะ ช่วงเดือนมกราคมค่ะ ก็เริ่มเคลียร์ทุกอย่างเพิ่งจะมาทำ หมอเป็นกันเองนะคะ แล้วก็อธิบายโครงสร้างจมูกให้เราได้รู้ หนูก็ไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ ก็เพิ่งมารู้เนี่ย หมอก็ให้คำอธิบายดีว่าควรจะเสริมแบบไหน มีเทคนิคอะไรบ้าง
หลักๆก็จะปูความรู้พื้นฐานเนาะ
ใช่ค่ะ
สิ่งที่เราควรรู้เกี่ยวกับการเสริมจมูก
ใช่ เกือบชั่วโมงครึ่งได้เลยค่ะ
รวมถึงออกแบบด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็สนุกนะคะว่า เอ๊ะ อันนี้ได้ไหม อันนี้ไม่สวย หรือว่าไง อย่างเงี้ยค่ะ
ลองปรับเปลี่ยนรูปทรงไปเรื่อยๆใช่ไหมว่าอันไหนเหมาะกับเราสูงแค่ไหนใช่ไหมแบบให้มันเข้ากับหน้าตัวเองใช่ไหม
ใช่ ใช่ ดีเหมาะ ปลอดภัย ใช่ค่ะ ใช่ ไม่เจ็บค่ะ นิดนึงเหมือนตอนฉีดยาที่เราผ่าฟันคุด
นิดนึง
ไม่น่ากลัวค่ะ
ไม่น่ากลัวสบายๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็ตื่นเต้น พอหลังๆมาก็เริ่มผ่อนคลายนะคะ คุณหมอก็บอกทุกขั้นตอนว่าจะทำตรงไหน จะทำตรงนี้นะ จะฉีดยาแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉีดยาชาเหรอคะ หนูว่าตรงหูน่าจะเจ็บกว่าตรงที่จมูกค่ะ ก็ไม่ได้เจ็บมากค่ะ เจ็บนิดๆ ประมาณมดกัดก็ได้อยู่ค่ะประมาณมดกัดได้
ประมาณ ศูนย์ถึงสิบประมาณไหน
ให้ หนูให้สองค่ะ
นี่สองอ๋อก็ถือว่าเบาเลยแปลว่าหม่อมือเบามาก
ใช่ ใช ใช่ค่ะสวยค่ะ
อ่า
มีสันแล้วค่ะ
ก็มีแบบมุมชัดขึ้นเนาะ
ใช
โอ่เคหลังจากนี้เดี๋ยวก็ฝากประคบเย็นจะได้เห็นทรงที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็หายไวขึ้นเนาะ